ランウェイの上から絶対にヒデサイを見つけちゃうし。だからヒデサイもうちのこと見ててね。絶対約束だかんね。
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะ วันนี้เป็นวันที่น้องอาคาริ หก ดาวเข้าเนาะนะอ่ะอาคาริ หก ดาวเนาะก็เข้าตั้งแต่วันนี้นะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเลยเนาะก็สามารถไปฟาร์มเศษ Very Hard กันได้แล้วนะอ่ะแล้ววันนี้นะผมจะมาทำน้องอาคาริ หก ดาวกันเนาะซึ่งอ่าเราต้องผ่านด่าน Very Hard ของน้องก่อนเนาะเพราะงั้นมาตอนนี้ Very Hard คูณสองอยู่ด้วยนะ เพราะงั้นก็สามารถฟาร์มกันได้ โอเค ไป อ่า ผมว่าเราจะต้องใช้ตัวแบบแท้งอื่นๆนิดนึงก็ไปโกลีนเนาะ เออ แล้วก็ทีมก็คิดว่าเป็นทีมนี้ก็ได้แหละนะ ใช้เป็นใช้เป็นเรดีกว่า ไป ประมาณนี้แหละ อืม คิดว่าไม่น่าจะยากมากเนาะ คิดว่า คิดว่านะ ไป คิดว่าด่าน Very Hard น่าจะยากกว่าด่านผ่านหกดาวมั้ง ปกติมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าแบบไม่ใช่ตัวหกดาวที่แบบ skill แบบแย่แบบเขาเรียก skill แบบโกงอ่ะ เออ ถ้าสมมติว่าไม่ใช่พวกหกดาวโกงๆก็ skill ก็ไม่ได้เท่าไหร่เนาะ ยิ่งน้องอาคาริเป็นสาย เป็นสาย buff เนาะ เออ เป็นสายลดเกราะเป็นสาย buff ด้วย เอ้ย ลาบิลิต้าตาย เดี๋ยวนะไอ้แก๊งปลาหิน อ่า แก๊งปลาหิน เอาไงดีอ่ะ ต้องมีตัวยั่วยุเหรอ อ่า ใส่มาโฮมา แค่นี้ก็ตัวหลังก็น่าจะไม่ตายแล้วเนาะ เฮ้ยแต่แบบโดนแก๊งปลาหินตาปลาตายอะแบบแย่มากเลย เกลียดพวกแก๊งปลาหินมากเลย อ่ะ คิดว่ารอบนี้น่าจะโอเคละ
オーロラサンクチュアリ。精霊よ。全身ある。
ก็นะ ทั่วไปนะ
みんなで
มันเห็นแก๊งปลาหินเมื่อกี้ ใช่ไหม อ๋อ ไม่นักเวทเหรอ
オーロラサンクチュアリ。みんなで表
นักเวทเหรอ ที่ตีลาบี้เราเมื่อกี้ โอเค ตัวก็เรียกอะไรนะ หม้อ เออ ไอหม้อมันตายแล้วเนาะ
オーロラサンクチュアリ。
อ่า น่าจะ easy นะ easy แหละ
みんなで表
มา ด่านสุดท้ายละ หม้อนี่โคตรน่ารำคาญคือมันอมตะตัวเองได้ แล้วเราแบบตีมันไม่โดนเนาะ
精霊
โคตรแย่ อ่า มา
みんなで表にいる。
อาคาริ น้องอาคาริจะถึกสักแค่ไหนกันเชียว อืม
精霊よ、
ก็ไม่เท่าไหร่นี่
すべてオーロラサンクチュ任せ。
อ่า วับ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 
みんなで表にいる。
โอเค ก็ชิวๆนะสำหรับด่าน Very Hard เนาะ ก็ไม่ได้ยากมาก ถ้าใครเป็น อ่า สาย End Game อยู่แล้วก็ไม่ได้ยากมากเนาะ
絆が導いた結果です。
โอเค แต่ว่าติดกับแข้งปลาหินนิดนึงนะ นิดเดียว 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 โอเค อ่ะ ฟาร์มเศษน้องอาคาริกันดีกว่า เฮ้ย <laughs> ได้สองเศษเองเหรอ แย่จัง โอเค เดี๋ยวเราจะรีหนึ่งครั้งเนาะ อ่ะ แล้วก็ฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะ จะได้คุ้มๆหน่อย ขอเศษน้องอาคาริ ได้สี่เศษเนาะ โอเค อ่า ตอนนี้เรามีเศษน้องอาคาริอยู่ทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ย ไหนน้องอาคาริ อาคาริ อาคาริ เอ่อ อยู่ตรงไหนวะ ไม่ได้ใช้นานมาก น้องอยู่แถวกลางไง นี่ไง โอเค ใช่ปะนี่นี่นี่เนาะ โอเค เหลือแค่ อ่า Pure Memory Piece แล้วเนาะ เพราะงั้นเราก็จะมาซื้อกันนะ
主様、
จะซื้ออันนี้ก่อน
旅の準備を整えて、より充実した冒険をいたしましょう。
โอเค ต่อไปก็ Pure Memory Piece ไป ซื้อหมดเลยนะ เจ็ดร้อยแปดสิบ อันนะ ใช้เศษไป เจ็ดร้อยแปดสิบ อันเนาะ โอเค มา น้องอาคาริมา กดเพิ่มดาวเนาะ ใส่นี่นะ อ่า เป็น Memory Piece อ่า ต่อไปก็ อ่า Pure Memory Piece เนาะ อ่ะ แล้วก็ Princess Orb นะ หนึ่งร้อย อัน นะครับ โอเค ไป อ่า สำหรับน้องอาคาริเนี่ย ผมมองว่าเป็นตัวที่สำคัญมากสำหรับทีมเวทนะ ก็คือเป็นตัว buff ทีมเวทที่ที่ดีมากเนาะ หลังจากได้ Union Burst ใหม่ที่แบบว่าจะลดเกราะทีมตรงข้าม แล้วก็ buff พลังเวททีมตัวเองด้วยเนาะ ซึ่งดีมากๆนะ อ่ะ เอ หนึ่งร้อย อันครบเรียบร้อยนะ quest ปลด limit มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่นะ quest ปลด limit ก็จะมีตัวแท้งหนึ่งตัวเนาะ อันนี้ตัวโจมตี อ๋อ ทั้งเวททั้งกายภาพโจมตีเป็นหมู่ด้วย โอ้ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่โอเคอันนี้เป็นโจมตีเวทเนาะอ่ะ โอ้มีตัวหมู่สองตัวเลยเหรอ เออ โอเค อ่ะ เราจะใช้ทีมเวทกันเนาะ อ่าซึ่งทีมเวทที่เราจะใช้เราจะใช้เป็นคูกะเนาะ มีคกปินเซตละกันนะเดี๋ยวขอปรับคกปินเซตเป็นห้าดาวดีกว่า แล้วก็ ใช้เนเนกะกับ ตัวอะไรดี ตัว ยุยปิ้นไหม โอเคลองยุยปินเซตดูเนาะ ไป ผมว่าไม่น่ายากนะ
精霊よ。
คิดคิดคิดว่านะ
精霊よ。
อ๋อถึงจะเป็นตีหมู่แต่ก็ตีอยู่ในระยะเนาะไม่ได้แบบตีทุกตัวนะ ก็ดีนะก็ ดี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  ถ้าตีทุกตัวอาจจะโกงกว่านี้เนาะโอ้น้องอาคลี Union Burst แล้วเห็นไหมเราจะโดนลดเกราะเนาะ ลดเกราะเวทนะ
私の新たな力、オーロラサンクチュアリ。
เพราะงั้นการที่มีน้องอาคาริอยู่ในทีมคือคือดีมากเลยเนาะ เย้ อ่ะ
もう一人の私を
เนเนกะ Union Burst
ミラーミラー。
คิดว่าไม่น่ายากนะ นี่ไงตัวแท้งตายไปแล้วเนาะ โอเคคกปิ้น
すべて捧げます。
มา
オーロラサンクチュアリ。
ต่อไปก็ยุย อืมฉีดไป
戦い。
โอเคตอนนี้ตัวที่สองตายแล้วนะเหลือแค่
もう一人の私を
น้องอาคาริกับตัวตีเวทละ
ミラーミラー。
จริงๆถ้าเอามาโฮซัมเมอร์มาอาจจะแรงกว่านี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ยุยคือยิ่งเล่นนานยิ่งแรงอ่ะ
隙だらけです。
ก็น่าจะได้อยู่มั้ง แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยนะ
そうしません。すべて捧げます。オーロラサンクチュアリ。
มันเร่งคูณสามไม่ได้อะ
ディバインレイン。
จะได้มากมันเร่งคูณสามไม่ได้ อยากให้มันเร่งคูณสามได้นะโอ้โห น้องอาคาริยูบีรัวๆเลย อ่ะเรียบร้อยนะสำหรับ quest ตดหกดาวเนาะ
私のおかげで勝てましたね。
ได้ของเรียบร้อย โอเค quest ปลด limit สำเร็จแล้วนะอ่ะ กดเพิ่มดาวไปเลยเนาะ อ่าสำหรับ stat ที่เปลี่ยนไปก็ประมาณนี้นะ อ่ะเรียกว่าเลือดเพิ่มขึ้นมาหมื่นหนึ่งเลยเนาะ แปดพันเจ็ดร้อยนะประมาณหมื่นหนึ่งเลยโอเค Union Burst ก่อนก่อนอ่าหกดาวนะก็จะเป็น Sweet Devil L เนาะก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้เพื่อนทั้งหมด แปดร้อยสามสิบสาม หน่วยแล้วก็ ฟื้นฟู เอช พี ตาม damage ที่ทำได้ในครั้งแรกด้วยนะ ให้กับเพื่อนทุกคนเนาะ โอเค หลังจากเป็น หก ดาวแล้ว Melty Devil Charm นะครับ อ่ะ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้เพื่อนทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ หน่วยเลยนะ เออ สูงมากๆเลยเนาะ ให้เพื่อนทุกคนเลยนะ สี่พัน หน่วยนะ แล้วก็เพิ่ม critical เวทให้เพื่อนทั้งหมด หนึ่งร้อย หน่วยด้วย แล้วก็ลดพลังป้องกันเวทศัตรูลง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หน่วยเนาะ แล้วก็ยังมีอ่าเอฟเฟกต์ของการเพิ่มเลือดเมื่อโจมตีครั้งถัดไปด้วยนะ อ่ะ ก็คือ ก็คืออัปเกรดขึ้นมากๆเลยนะ เออ คุณคิดดูจาก แปดร้อยสามสิบสาม อ่ะ ขึ้นมาเป็น สี่พัน อ่ะ แล้วแบบมี critical กับ อ่า ลดป้องกันด้วยอ่ะ ถือว่าดีมากๆเลยนะ เป็นตัวที่ควรทำเนาะสำหรับใครที่แบบเล่นทีมสายเวทนะ ควรทำอย่างยิ่งเลยนะ นี่
見せちゃいます。あかりの全力。
อ่า เรียบร้อยนะสำหรับอาคาริหกดาวเนาะ อ่ะ สำหรับการปั้นตัวละครอาคาริก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะ น่าจะประมาณ rank สิบสี่อะไรประมาณนี้เนาะ เออ เซนโยก็เลเวลหนึ่งพอนะ อ่ะ แต่สำหรับผมผมแบบ เบื่อแล้วอะแบบปั้นตามโพยเนาะ ก็ยัดเต็มไปเลยนะ เออ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เราจะเอาน้องอาคาริมาตั้งเป็นหน้าไอ้นี่กันดีกว่า
うちのことこれからもずーっと夢中にさせちゃうよ。ヒデサイの視線は
อ่าน้องอาคาริ
うちから絶対に外させないんで、よろ。
อาคารินี่นะ ร่างหกดาวเนาะ โหลดนิดนึงนะ
お兄ちゃん、今日のあかりも可愛いですか？まあ、恥ずかしがらないで、可愛いって褒めてほしいです。
โอเค น้องอยากให้เราชมเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็มีแค่นี้นะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย